สวัสดีครับ พบกับ KC TV นะครับ พบกับ 6 วิธีทำให้รถแรงขึ้นง่ายๆ และ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ วิธีที่ 1 การทดสเตอร์นะครับ จะทำให้รถวิ่งเร็วขึ้นนะครับ และเครื่องไม่อื้อ แต่รอบจะมาช้าหน่อยนะครับ วิธีนี้จะช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ และเป็นที่นิยมของวัยรุ่นอีกด้วยนะครับ วิธีที่ 2 การผ่าท่อนะครับ จะทำให้รถโล่งขึ้นและเครื่องไม่อั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวเสียงดัง ท่อโล่งๆลั่นๆ ก็ไปใช้กันได้นะครับสำหรับสายนันโลนะครับ จะนิยมแต่งเป็นอันดับแรกนะครับ วิธีที่ 3 การเปลี่ยนแคมนะครับ จะทำให้เปิดไอดีไอเสียเยอะขึ้น อันนี้จะกินน้ำมันนะครับ และมีเสียงดังเล็กน้อยนะครับ วิธีที่ 4 การใส่ยางเล็กๆนะครับ จะทำให้หน้าสัมผัสน้อยนะครับ จึงทำให้ลดการเสียดทาน และทำให้รถแรงพอสมควรนะครับ แต่เป็นอันตรายนะครับ ส่วนมากนิยมใช้ในสนามนะครับ วิธีที่ 5 กล่องจ่ายไฟนะครับ จะเพิ่มแรงการจ่ายไฟ และกล่องไฟคอยนะครับ ก็จะเพิ่มไฟคอยไปสู่หัวเทียนที่สูงขึ้นนะครับ วิธีที่ 6 การเปลี่ยนหัวเทียนเข็มนะครับ จะจุดระเบิดดีกว่านะครับ และก็จะทนกว่านะครับ แต่ราคาก็จะแพงนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช anel น้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับ